ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel เช่นเคยนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ย้ำเสมอว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิง อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร มันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับผมดูด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากดูให้แม่นยำตรงยิ่งขึ้นก็ทักมาดูกันส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม หัวข้อที่จะมาดูกันในวันนี้ก็คือ โชคชะตาในช่วงนี้จะเป็นยังไงโชคชะตาในช่วงนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมมีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเดิม 1 แดง 2 เหลือง 3 ม่วง เลือกมาเพียงกองเดียวเท่านั้นนะครับ โชคชะตาในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคครับ คุณกองที่ 1 กับหัวข้อการดูดวงวันนี้นะครับ ดูดวงเพื่อความบันเทิงในหัวข้อ โชคชะตาช่วงนี้จะเป็นยังไง โชคชะตาในช่วงนี้จะเป็นยังไง คุณได้ไพ่ The Sun โอ้ใบแรกก็ The Sun เลย 7 ดาบ 1 เหรียญ 1 ถ้วย Strength Empress The Star ราชาเหรียญ โอ้โห ไพ่ดีๆ มีดาบไม่ต้องกลัวอีกแล้วครับท่าน เพราะว่าไพ่แวดล้อมดีมากๆ ดาบนี่น่าจะส่งผล สื่อถึงความเครียดอะไรพวกนี้นะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวดาบนะครับผม เพราะมี The Sun มาเป็นใบแรกเลย The Sun มาไม่ต้องพูดอะไรกันมาก แทบจะไม่ต้องดูอะไรแล้วอ่ะแต่ดูใบแวดล้อมกันหน่อย7 ดาบคุณมีความเครียด คุณกังวลอนาคต Ace of Pentacle 1 เหรียญ1ถ้วยสิ่งดีๆกำลังมา คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะก่อกำเนิดขึ้น แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโชคดีของคุณเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักอยากทำอะไรให้รีบทำคุณจะสุขสมหวังความ strength ความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางใจของคุณนะ คุณเป็นคนใจแกร่ง ความแข็งแกร่งทางใจของคุณ ความเป็น Empress ของคุณ ความมีอำนาจบารมีในตัวคุณ จะทำให้ผู้คนยำเกรง แล้วก็ทำให้ผู้คนเกรงใจ แล้วก็ จะทำให้ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ใครๆก็อยากสนับสนุนคุณ Empress Strength คุณดูมีบารมีดูมีพลังอำนาจวาสนามาก ใครๆก็อยากสนับสนุนคุณ ใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณ ใครๆก็อยากช่วยคุณ The Star คุณดูเป็นดาวเด่นมากในสังคมช่วงนี้ ราชาเหรียญนะ น้ำขึ้นให้รีบตักจริงๆด้วย confirm มีอะไรอยากทำรีบทำเลยตอนนี้ดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นดวงกำลังมาโชคชะตาช่วงนี้นะ แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะพอมี The Sun มาก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ ความสำเร็จมันอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะอยู่ที่คุณจะคว้าทันไหม เพราะว่าอย่าลืมนะ ดวงคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แล้วก็ดวงเราก็จะไม่ได้ดีตลอดไม่ได้ร้ายตลอด ช่วงนี้ดวงดีให้รีบคว้าเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วรีบคว้ามาซะดวงดีแล้วรีบคว้ามาโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วรีบคว้ามา อย่ามัวรีรออย่ามัวช้า อย่าชะล่าใจอย่าประมาทคิดว่าดวงดีแล้วโอ้ยชิวๆสบายๆเดี๋ยวอดนะ มัวแต่รีรออดนะครับ ดวงดีต้องขยันด้วยต้องทำมาหากินด้วยนะไม่ใช่นอนเฉยๆนะ ต้องขยัน ซื่อสัตย์อดทนทำมาหากิน ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์แล้วจะดีเองครับคุณกองที่1นะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับมาถึงคุณกองที่2นะครับกับการดูดวงเพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อโชคชะตาในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงโชคชะตาในช่วงนี้ของคุณคุณได้ไพ่ The Hermit ราชาไม้เท้า อัศวินไม้เท้า Emperor Magician 6ไม้เท้าไม้เท้าเยอะ วันนี้ Wheel of Fortune The Chariot โชคชะตาในช่วงนี้จะเป็นยังไงของคุณนะคุณกองที่2 Hermit บอกว่าช่วงนี้คุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเป็นพิเศษคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจคุณมีเรื่องอยากขบคิดครุ่นคิดเงียบๆคนเดียวคุณต้องการใช้สมาธิ แต่ราชาไม้เท้าอัศวินไม้เท้าและ6ไม้เท้ายืนยันว่าสิ่งที่คุณคิดจะเป็นความจริงแล้วก็ สิ่งที่คุณฝันไว้จะประสบความสำเร็จขอให้คุณอดทนถึกถึกทนทนหน่อยอย่าท้อแท้กลางคันที่สำคัญคุณจะได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางการประสานงานกับผู้ที่มีอำนาจบารมีอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบอาจจะต้องประสานงานกับคนในเครื่องแบบแล้วก็ Emperor คุณเองก็มีบารมีมีอำนาจวาสนามีออร่าอยู่ไม่น้อยเพราะฉะนั้นการจะไปดีลกับคู่ค้าคู่สัญญาของคุณหรือว่าการจะไปเจรจากับใครก็แล้วแต่จะเป็นความมีพลังที่พอๆกันทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณโชคชะตาในเวลานี้ของคุณจะทำให้การเจรจาของคุณประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายลื่นคล่องเหลือเชื่อ Magician ความฉลาดของคุณความเฉลียวฉลาดของคุณจะนำพาความสำเร็จมา ปากเป็นเอกพูดดีเป็นศรีแก่ตัวนะพูดดีๆระวังคำพูดพูดแต่สิ่งที่ดีพูดแต่สิ่งที่รื่นหูเท่านั้น อย่าไปพูดเรื่องลบๆอย่าไปนินทาใครอย่าไปว่าร้ายใครพูดแต่สิ่งดีแล้วจะได้ดี The Magician ความฉลาดของคุณนำโชคดีมาให้Wheel of Fortune ดวงดีมากับดวง โชคชะตาช่วงนี้ดีมาก Chariot คุณจะใจร้อนไปสักหน่อยนะจริงๆแล้วอ่ะคุณใจร้อนแล้วคุณก็อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวมันเป็นบุคลิกที่ขัดแย้งกันในตัวเองแต่มันก็ไม่ได้ชื่อเรื่องใหญ่โตอะไรเพราะว่า คุณรู้ตัวดีว่าคุณใจร้อนคุณรู้ตัวดีว่าคุณใจร้อนคุณจึงอยากรวบรวมสมาธินะคุณจึงอยากรวบรวมสมาธิเพื่อทบทวนทุกสิ่ง โชคชะตาช่วงนี้ดีมากคุณมากับดวง ถ้าถามว่าโชคชะตาช่วงนี้เป็นยังไงหายห่วงสิ่งที่คาดหวังไว้สิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จดังกล่าวนะจะมีการดีลการเจรจาสำคัญนัดสำคัญการพูดคุยนัดสำคัญเกิดขึ้นและทุกสิ่งที่หวังไว้ทุกสิ่งที่เจรจาทุกสิ่งที่ตั้งใจทำลงมือทำจะสำเร็จครับคุณกองที่2ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับ โอเคครับคุณกองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อโชคชะตาในช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงโชคชะตาในช่วงนี้เป็นยังไงคุณได้ไพ่ราชาดาบ The Lovers สี่ไม้เท้า สี่ถ้วย ราชาถ้วย 6 เหรียญ 3 ถ้วยสุดยอดThe Tower แต่ก็มีคำเตือนนะมีคำเตือนเดี๋ยวมาดูกัน ภาพรวมไพ่กองนี้ดีมากทั้ง King King 2 King 4 ถ้วย 4 ไม้เท้า The Lover นี่ The Lover พร้อม 3 ถ้วยจะโชคดีด้านความรักนะคุณเนี่ย หรือคู่รักคู่ครองอาจจะนำโชคดีมาให้แต่ The Tower คืออะไรยังไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมาดูทีไปทีละใบนะ King King Lover 6 เหรียญคุณจะมีบทบาทในสังคมโดดเด่นขึ้นในการเป็นผู้ให้ จะมีคนเข้ามาให้คุณช่วยเหลือและคุณจะช่วยพวกเขาได้คุณจะได้ลูกน้องบริวารเพิ่มคุณจะช่วยคนได้อีกมากมาย3ถ้วยจะมีการเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นนะ The Lover ความยินดีนี้อาจจะมาจากคู่รักของคุณหรือคู่ครองของคุณหรือใครก็แล้วแต่กัลยาณมิตรก็ได้หรือจะตีความว่า3ถ้วยพร้อม Lover นี้คุณจะได้คนรักใหม่ก็เป็นไปได้นะใครกำลังอกหักช้ำรักคนโสดอยู่ไม่ต้องกังวลคุณอาจจะได้คนรักใหม่เป็นโชคดีในช่วงนี้นะ Tower นี่ผมมองแล้วดูภาพรวมแล้ว มีความยินดีเกิดขึ้นมากมายขนาดนี้ Tower มาแค่เตือนว่าระวังการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันระวังความเหลิงความหลงระเริง บางคนดวงดีแล้วหลงระเริงประมาทนะมันก็จะเกิดความเสียหายได้แค่นี้เองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรง Tower ขึ้นมาเตือนว่าเมื่อโชคดีดวงดีมีความสุขแล้วอย่าประมาท อย่าหลงระเริงอย่าเหลิงให้ตั้งตัวอยู่ในความไม่ประมาทมีเงินรู้จักเก็บนะขยันทำงานแล้วก็ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมอย่าทำสิ่งที่ผิดมีสิ่งสวยๆงามๆเข้ามายั่วยุก็อย่าหลงระเริงไปตามนั้นนะ เที่ยวให้น้อยลงอะไรที่เป็นอบายมุขก็อย่าไปแตะอย่าไปต้อง ทำให้มันถูกต้องเข้าไว้ มีความสุขดีอยู่แล้วอย่าประมาทครับคุณกองที่3ประมาณนี้โชคชะตาช่วงนี้ของคุณดีมากคุณจะสมหวังในทุกๆสิ่งคุณจะเป็นที่พึ่งพิงให้คนผู้คนได้มากมายหลากหลายคุณมีอำนาจดุจราชาและคุณจะได้โชคจากคนรักหรือได้โชคเป็นคนรักใหม่ โอเคนะครับคุณกองที่3ประมาณนี้ครับก็ครบถ้วน3กองนะครับกับวันนี้หัวข้อโชคชะตาในช่วงนี้เป็นยังไงก็โอเคครับอย่าลืมนะครับย้ำเสมอว่านี่คือการดูดวงโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้อย่างมงายอย่าเอาไปตัดสินใจตัดสินใครถ้าอยากดูให้แม่นยำยิ่งขึ้นให้ติดต่อมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ